ดึงจิตอย่างไรเมื่อจิตตก ปล่อยวางความคิดแย่ๆออกจากจิตใจต้องเข้มแข็ง และตามให้ทันความคิดเรา นึกถึงคนที่อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลา อย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียว ลองหลับตาหายใจเข้าออกช้าๆ ทำสมาธิ แล้วสติและปัญญาจะบังเกิดขึ้น มองไปรอบๆตัว อย่ามัวแต่โทษสิ่งต่างๆ เพราะการได้มีชีวิตครบ สามสิบสอง นั้นดีมากแล้ว ลุกขึ้นทำความดี หรือออกไปทำบุญเพื่อให้เกิดความสบายใจ ฝึกมองปัญหาจากวิกฤตที่เจอเพื่อจะได้นำไปแก้อนาแก้ไขอนาคตให้ดีกว่าเดิม ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมการกุศลเพื่อคนอื่น จะได้ช่วยยกระดับจิตใจเราให้ดีขึ้น เป็นโอกาสดีที่จะได้คุยกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญและไม่สำคัญของชีวิต ขอบคุณที่แชร์และติดตามนะคะ ด้วยรักจากใจ ครูทองม้วนชวนรวย ขอบคุณที่ติดตามเพจนี้นะคะ ขอบคุณเหลือเกิน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ดีๆที่มีให้กัน ขอบคุณสิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณครอบครัวของฉันที่ได้รับแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณ ความสุขที่ได้รับทุกๆวินาที ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆ และแฟนๆเพจทุกๆท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณเหลือเกิน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ ไปช่วยเพื่อนๆเรานะคะ ให้เขามีความสุข อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เหมือนที่ครูได้รับในทุกๆวัน ครูก็ทำด้วยความสุข ทำด้วยความจริงใจออกมาให้มาแบ่งปันให้กับพวกเรา ให้ได้รับสิ่งดีๆ ขอบคุณ หัวสมองของฉัน ขอบคุณไอเดียของฉัน ขอบคุณความคิดดีๆที่มีในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ